ສຸກສະບາຍດີ สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นา มาเลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าเนาะเจ้าเนาะ จังใดละไฮ่นาข่อยก็ได้ หน้าตาไฮ่นาข่อยก็ประมาณนี้แหละเจ้าเอ้ย บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันแล้ว พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งน้ำเบิ่งใน ข่อยก็ได้นะเจ้า ไฮ่นาก็ อ้าตัว มีแต่พี่สังแหละน้ำก็บกไปเบิดแล้วโอ้ยไฮ่นี่ก็น้ำบกนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็น้ำบกน้ำขาดน้ำแห้ง นาโดน น้ำบัดบกติ ก็บ่แม่นดอกโดนก็ น้ำก็บ่ได้มาอัด เหยียบเหยียบเอาซื่อมันก็ ขาดแล้วเนาะ เหยียบน้ำให้นาไว้ก็สิดอกเจ้าเอ้ย เหยียบบ่ถือหูถือห้อย หมู่ก็บกคือเดียวกับนาข่อยอยู่ นาข่อยก็บกนาหมู่ก็บก โอ้ ให้มันสิงามมันก็งามนี่พี่น้องเอ้ย ห่มข้อ ห่มข้อก่อน นี่งามบอนห่ม เข้าก็สิประมาณนี้แหละผลหญ้าพี่น้องเอ้ย กลมเบิดแล้วนี่ กลมเบิดแล้วนี่สิออกแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าก็กลมเบิดแล้วเข้ากลางได้นี่เหมือนเข้าดอเข้าดอให้ออกแล้ว เข้ากลางกลมเบิดละ กบพี่น้องกบ โอ้ตัวกบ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  อืม กบใหญ่พี่น้อง ถอยไล่กบ กล้องคอยจักเป็นอะไรบาทนี่ บ่แจ้งพี่น้อง กล้องคอยไล่กบ ถือระบบกล้อง โอ้ยคอยไล่กบจนว่ากล้องคอยตกน้ำ เป็นสีสัวรัวบาทเดียว เลาะไปเลาะมาเห็นกบเล่น โคตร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 กบบักใหญ่มัน กบเต้นกลางเว้นพี่น้องเอ้ย กบไล่กัน ลงน้ำเสย ไอ้นี่ก็งาม เสียแต่หญ้าเนี่ยข่อยก็ได้ หญ้าข่อยอยากมีหญ้า ต้นดูข่อยก็แพง ต้นเกษตร นาทงได้นี่พี่น้องเอ้ย นาทงยังมีต้นไม้ ต้นไม้ เป็นห่ม อุดมสมบูรณ์ฮะเขียดกระเต้นพี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์มีเขียดมีกบไม้นาข่อย มันหกมันก็มีวัตถุอันเนาะ มีทั้งกบทั้งเขียด นะ พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็โจ้ซ้ำนี่ก่อนเด้อ เลาะเมื่อแล้วเมื่อแล้วขึ้นก่อนขึ้น เถียงก่อนพี่น้องเอ้ยจบคลิปเท่านี้ จงสุขโชคดีเด้อ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับ เบิ่งทงไร่ทงนาน้ำข่อยนะเจ้าขอบใจเจ้า